ทุกคนครับไม่อยากจะโม้เลยนะฮะเมื่อวานไปอัดเสียงมานะเพลงซิงเกิลแรกนะอุ้ยเพราะมาก เพราะสุดๆไปเลยนะกีตาร์นี่โซโล่นี่โอ้ยอ่อนละมุน บาดหูกว่าไอ้นี่อีกหยาดเพชรนะ
ไอ้เหี้ย
แต่ไม่ใช่เพลงแนวนั้นนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมนี่ไปนี่อยากจะฟังแล้วนะเนี่ยโอ้โหนี่ไปอัดเพลงมาเมื่อวานนะแบบ ไลน์หาพี่ว่านไฉเลยแบบเฮ้ยพี่เสร็จยังเสร็จยังอยากฟังแล้วเนี่ยทุกคนจะอยากฟังขนาดไหนนะอยากรู้จังเลย ช่วยเมนชั่นมาหาบ้างนะอยากฟังขนาดไหนนะแต่เราไม่บอกหรอกเพลงอะไรเราติดตามแล้วกันนะจ๊ะ
เอ้ย
อืมเหมือนไส้
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เหมือนไส้อะ
อาทิตย์หน้าได้ไหมไบร์ทลืม
อุ้ยท่านี้นี่เก็บไว้แบล็กเมย์ได้แล้วเนี่ย
ถ่ายคลิปไปแบล็กเมย์เลยท่าเนี้ย <laughs> ลุกอย่างไว ไป กลับบ้านพักผ่อน
ระวังหัวไปกับพี่ปอ
เจ็บให้พี่หน่อยได้ไหม
เนี่ยไปกินที่บ้านเหรอ
ส่งไหมพี่โอ
โอ๊ยโอ้
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวตัวนี้ให้ไบร์ทนะตั้มแล้วก็เอาตัวของผู้ให้ไบร์ทไปก่อนอีกตัวนึง
เออ
แล้วไบร์ทเปลี่ยนใช้ด้วยนะคนจะได้ใช้ตามไบร์ท ขายดีจะตายไบร์ทเมื่อวาน
สวย
หมดเกือบเกลี้ยงเลยนะของ สองอัน ตั้มคะอันนี้ให้น้องเขาใส่ถุง ของแค่ตู้สาม
ใส่สองอันเลยดีกว่า
ใช่ สามอันเลยก็ได้มีสามแบบ
เยอะไปป่ะ
มีสองแบบ
งั้นเอาอีกตัวไปใส่กุญแจบ้านนะ
มีสามแบบเลยเหรอ
เออแบบเดียว
ก็สองแบบไงแล้วอันเก่าที่ไบร์ทมีอยู่แล้วไง
เจบ้านใครเอาของไว้ออกไม่รู้แม่ เอาบุ๊กแน่เลย
เดี๋ยวนะถ่ายแบบเกาหลี
ฮะชอนอะไร
เออหมอตั้มหมอตั้มพี่เขาจะแตะการ์ด
เกาหลีก็ชอบถ่ายรองเท้าศิลปิน
เอาใบไม่เอาตัวเก่าเหรอ
ฮะ
เอาไปสองตัวเลยเหรอ ไปหันมาหน่อยเลย
โอเค
ใบอยู่บนสแตนเห็นตอนถือผ้าเชียร์ใบไหม
ถ้าเชียร์ไม่เห็น
ดูไว้
เห็นแต่ป้ายไฟ
ตัวใหม่ที
ถ้าไม่มีไฟมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
ใช่
สองสาม
อย่าบังกุญแจดิให้มันเห็นกุญแจด้วย
เออ
มองนี้ว่า
มองพี่มั่ง
อืม
โอเค ไป
ไปลูกไป
หิวแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยกินหมูไปไม่กี่ไม้เอง
ไป
เดี๋ยวพี่ส่ง
เออไม่ไปนะร้อน
เออแกก็ถนัด ได้ค่ะ
<laughs> จะหลอกเลย
จ้า
นะบ๊ายบาย